โอเค สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำก็ไม่ใช่การแนะนำแต่ก็เป็นการแนะนำเหมือนเดิมนะครับ ผมจะมาถอนเงินในเว็บของ Litecoin นะครับ มันถอนเข้าแต่กระเป๋าของFaucetPay นะ กระเป๋าอื่นเรียกว่าจะไม่ได้นะครับ ได้แต่กระเป๋าเดียวนะครับตัวนี้เนี่ยแอดงงมาก นะครับผมงงมากเลยคือ ผมไม่ค่อยได้ทำนะครับไม่ค่อยได้ทำแต่ว่ายอดเงินมันเนี่ยขึ้นเยอะเลยนะครับก็คือตรงนี้นะ ตรงนี้เลยนะครับ มีคน สมัครใต้ลิงก์ผมแค่35คนนะครับมันบอกว่าจะได้ เราจะได้จากเขาเนี่ย 15% นะแต่ก็ไม่ได้เยอะผมว่าแต่ว่าเนี่ย มัน ได้ผมได้มาอยู่ 8,948 คอย มันถือว่าเยอะ นะครับผมว่าเยอะเพราะว่าผมไม่ค่อยได้ทำไง ไม่ได้ทำแต่ว่ายอดเงินมันขึ้นมันขึ้นเยอะ ผมแนะนำนะถ้าหากว่าใครอยากจะอะไรอะ ไม่ค่อยมีเวลาได้ทำเนี่ยแนะนำให้เรา เชิญเพื่อนนะครับให้เพื่อน มาทำกับเรานะให้เพื่อนมาทำกับเราจะได้เยอะนะครับจะได้เยอะ ถ้าเพื่อนสมัครใต้ลิงก์นะครับดูสิผม มีคนสมัครแค่35คนท่านเองนะครับ มี35คนแล้วก็ได้นี่ประมาณ 8,000 กว่าๆหรือประมาณ 9,000 นี้ยังไม่รวมนะผมว่าผมถอนไป2ครั้งละนะครับผมถอนไป2ครั้งละตัวเนี้ย ผมไม่ค่อยได้ทำแต่ว่าผมก็ถอนไป2ครั้งนะครับมันเยอะมากนะครับ วิธีการทำงานก็ไม่มีอะไรมากนะเราแค่ ทำการดูโฆษณาการทำ short link นะครับ การแก้ captcha นะไม่มีอะไรมากในการทำงานนะครับ ถ้าหาว่าเราไม่ค่อยได้ทำเนี่ยผมแนะนำให้ไปเชิญเพื่อนนะครับ ไปเชิญเพื่อนนะจะได้เยอะแล้วก็มันจ่ายจริงนะครับ วิธีการทำงานเนี่ยขอไปพูดผิดนะครับ <laughs> วิธีการทำงานให้เรา เข้ามาที่ Faucet นะครับมันจะมีอยู่ที่ Faucet แล้วก็ Short Link Test แล้วก็ PTC เป็นการดูโฆษณานะ ก็ มีแค่4ตัวนะครับในการทำนะ ในตัวแรกคือผมส่วนใหญ่ผมจะทำแค่ Faucet แล้วก็ PTC นะครับในการดูโฆษณา ถ้ามีเวลาว่างผมก็เข้านะครับแต่ว่าไม่ค่อยได้ทำสักเท่าไหร่หรอกนะ โอเคพอคุณเข้าหน้า Faucet แล้วก็มันจะเด้งมาหน้านี้นะครับ ในมือถือเนี่ยบางครั้งอาจจะดูยากนิดนึงนะครับ แล้วก็เว็บนี้เนี่ยมันจะมีโฆษณาเยอะนะให้เรา ดูนิดนึงนะครับโอเคให้เราแก้ captcha นะครับก็แค่เราแก้ captcha แล้วก็ไปเลยนะโอเค เราดูตรงนี้นะครับ มันจะมีตัวเลข9 2 3เนี่ยแล้วก็ มา match กับข้างล่างนี้นะครับ แต่ยังไงก็ให้เราแก้ captcha ก่อนนะ โอเคตัวแรกคือตัว9ตัวนี้3บวก6แล้วก็ตัวที่2คือโอเค หลังจากนั้นเราแก้ captcha ได้แล้วก็ให้เราหาคำว่า collect your reward นะ collect your reward ได้เลยนะครับ มันก็จะให้คะแนนเรา30คะแนนหรือ30 coin นะครับ ใน30 coin เนี่ยมันก็ได้เยอะอยู่นะครับทำไมว่ามันจะได้เยอะ ให้เราเลื่อนลงด้านล่างนะครับไปดูที่หน้า dashboard นะครับในการถอนเงินนะ โอเคก็ ผมไม่ได้รายละเอียดมากนะครับเพราะว่าผมไปทำไป2คลิปแล้วเกี่ยวกับเว็บนี้นะครับ ผมจะมาถอนเงินให้ดูเฉยๆนะ โอเคพอคุณเข้ามาหน้า dashboard แล้วก็หรือว่าประมาณ แผงควบคุมนะครับถ้าเป็นภาษาไทยนะ โอเคให้เราเลื่อนลงมานะครับ อ๋อลืมบอกไปถ้าหาว่าเราจะเชิญเพื่อนเนี่ยนี่นะครับลิงก์นะ มันจะมีบอกให้เลยนะครับ referral link นะครับนี่จะเป็นลิงก์ของเรานะครับ โอเค ให้เราเลื่อนลงมานะครับให้หาคำว่า withdraw นะ โอเคดูตรงนี้นะครับบางครั้งเราคลิกเราแตะอะไรก็มันอาจจะเด้งโฆษณาขึ้นมานะครับให้เรากดออกได้เลยนะครับ โอเคให้เราดูตรงนี้นะครับคะแนน อย่างเช่นเหรียญของ อะไรเนี่ย เฟโดล่านะครับ1 coin 1 coin ของเว็บนี้นะ1คะแนนจะเท่าอยู่ 10,000 กับ 50ซาโตชินะครับ ในตอนนี้เนี่ย ของผมสามารถถอนได้แค่3สกุลนะครับ3สกุลนะจะมีอยู่ที่ เฟโดล่าแล้วก็ TRX แล้วก็ Litecoin นะครับในแต่ละเหรียญเนี่ยมันจะบอกนะครับมันจะบอกว่าใน1 coin เนี่ยมัน จะแลกได้เท่าไหร่นะครับมันจะให้เราแลกเป็นซาโตชินะครับแต่ว่าเราไม่ต้องไปแลกอะไรนะครับเพราะว่ามันจะแลกให้เรา auto เลยนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ ถอนเข้าแค่กระเป๋าของ FaucetPay นะครับกระเป๋าอื่นไม่รองรับนะ ได้แค่กระเป๋าของ FaucetPay เท่านั้นนะครับโอเคตอนนี้ผมสามารถถอนอยู่ที่3สกุลนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะถอนเป็น TRX ละกันนะครับ ถ้าหากว่าเราจะถอนสกุลไหนก็ให้คลิกสกุลนั้นนะครับโอเค ในของTRX เนี่ยใน1 coin จะเท่าอยู่ที่ 3,000 ชาโตชิ นะครับ 3,000 ชาโตชิโอเคเดี๋ยว ผมจะถอนแค่ ถอนเท่าไหร่เดียว เอาประมาณ 5,000 ก็แล้วกัน 5,000 coin นะ ผมจะเอา 5,000 coin ดูซิวันจะเท่าไหร่แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นกระเป๋านะครับให้เราไป Copy เอากระเป๋าอยู่ใน FaucetPay นะ คลิกไปที่Deposit แล้วก็ไปเอากระเป๋ามาผมจะถอนเป็นเหรียญทอนนะครับ ผมจะถอนเป็นเหรียญทอนแล้วก็ให้เรามา Copy เหรียญแล้วก็มาวางใส่เว็บไซต์ได้เลยนะครับ มาวางใส่แล้วก็กด withdraw ได้เลยนะ โอเค ให้เราสังเกตดีๆนะครับแล้วไปดูว่าตัง ของผมตอนนี้เหรียญทอนเนี่ยมันมีอยู่เท่าไหร่ตอนนี้ผมมีอยู่ที่ 0.314 นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นพอเวลาเรา ถอนแล้วเนี่ยมันก็จะมีหน้านี้นะครับ มันจะมาหน้านี้นะ นี่นะครับ โอเคเราไปถอนกันเลยนะครับ พอเรา กรอกข้อมูลรายละเอียดเสร็จสรรพแล้วก็ให้เราคลิกไปที่ withdraw ได้เลยนะ ผมถอนอยู่ 5,000 coin นะครับดูซิว่าเป็น TRX เนี่ยจะได้เท่าไหร่นะ กดไปที่ withdraw ได้เลยนะครับนี่มันบอกว่าโอ้ ผมได้อยู่ที่เท่าไหร่เนี่ย 1 2 3 100,000 กับ 1,500,000 นะ เนาะใช่ไหม1,500,000 ซาโตชินะครับ ถูกโอนไปยังขอไปถูกโอนไปยัง account ของเราแล้วนะครับให้เราไปดู กระเป๋า FaucetPay ว่ามันเข้าไหมโอเคพอเข้ามาแล้วก็ให้เรากด refresh อีกครั้งหนึ่งครับ มันจะเข้า นี่เมื่อกี้นะครับ ของทรอนเนี่ยมันได้อยู่ที่ 0.312 ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวนี้มันก็ขึ้นแล้ว หรือไม่ก็ให้เราคลิกใส่อ๋อไม่ใช่ให้เลื่อนลงมาดูด้านล่างนะครับตรงนี้นะ นี่มันก็จะบอกนะครับ จาก Litecoin Earn นะครับ จำนวนได้รับก็คือนี่ 0.15 TRX นะครับ การจ่ายก็ปกตินะครับ ก็ ถอนปุ๊บมันก็เข้าเลยนะครับแบบนี้ไม่ได้ชักช้านะไม่มีขั้นต่ำในการถอน นะครับ เราทำแค่ 2-3 ครั้งนะครับเราก็ได้แล้วนี่ นะครับเหรียญของผมก็ลดลงแล้วนะครับเดี๋ยว มาดูว่าต่อไปมันจะได้เท่าไหร่นะ โอเคถ้าหากว่าใครอยากจะทำนะครับ ก็เราทำดูนะครับเพราะว่ามันทำง่ายได้เยอะได้เร็วนะถ้าหากว่าเราขี้เกียจนะครับเราขี้เกียจนะก็ให้เราเชิญเพื่อนเอานะครับถ้าว่าเราขี้เกียจทำ นะครับ โอเคเว็บนี้มันก็สามารถ ฝากเงินเข้าได้นะครับแต่ว่าผมแนะนำนะ ให้เราทำฟรีไปก่อนนะครับเพราะว่าทำฟรีเนี่ยก็สามารถถอนได้นะครับ โอเคถ้าหากว่า ไม่เข้าใจขั้นตอนไหนนะครับก็สอบถามได้ก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ